นี่กรงแมวนะคะ ลุงกำลังเฮ็ดกรงแมวให้ค่ะ คิดจั่งใดน้อบัดนี้ คือบ่สุดน้อบัดนี้ มีประตูให้ อยู่ทรงใดนะบัดนี้ ต้องแต่งอีกหลายค่ะ อืม ใส่ท่อใหม่ พู้น อืม ปูกระเบื้องหมดแล้วคือบางทรง นะคะ นั่นก็พอดีให้เพิ่นง้อยเอาของออกแหน่จักหน่อย อืม โอ้ก็ได้ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ กรงแมวที่ติดตั้งกันเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นประตูครัวนะคะ อ่า ค่ะ ความสูงสุดหลังคานะคะ ตรงนี้ก็จะหาอะไรมาปิดอยู่นะคะ กำลังสั่งมาปิดนะคะ เพราะว่าน้องแมวปีนป่ายเก่งนะคะ อันนี้ก็จะมีพัดลมให้หนึ่งตัว เดี๋ยวก็จะติดพัดลมให้ข้างในนะคะ อืม ข้างในมาดูในกรงนะคะ มีอะไร ว้าย ว้าย ทำอะไรอะ ทำอะไรครับ อ่า เดี๋ยวพาชมบ้านหน่อย นะ นะคะ ก็เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะมันเป็นท่อนะคะ ท่อระบายน้ำจากซิงค์นะคะ ก็เอาลองดูก่อน เอาหญ้าเทียมมาปูก่อนนะคะ เอาหญ้าเทียมมาปูก่อน ดูอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำ มีอาหารนะคะ แง่ มีประตูน้อยๆ ให้ลอดเวลาตกใจ แต่เขาก็ยังติดข้างในอยู่นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เขาออกมาส่องนก มัน มันก็จะดีอย่างหนึ่งค่ะ เราย้ายห้องน้ำเขาออกมานะคะ อ่า ก็จะมีอาหาร มีน้ำให้ มีห้องน้ำนะคะ ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทอง ทำอะไร อืม ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นผนังนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บให้เขาอันนั้นได้นะคะ ก็ยังจะไม่ต่อเติมเพราะว่าเดี๋ยวเขากระโดดขึ้นข้างบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวออกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ผนังนี้ก็สั่งสั่งอยู่นะคะ ประมาณ งบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท มันก็จะมีบันไดมีชั้นให้น้อง ปีนป่ายเล่นตรงบันไดนะคะ ก็จะทำเป็นโมเดิร์นให้เขา เดี๋ยวก็จะเก็บสีเก็บอะไรอะค่ะ ให้เขาอยู่แบบ เล่นได้นะคะ กินอาหาร ถุงทอง กินอาหารนะคะ ทองครับ ทอง ขี้ออนไลน์เด้อตัวนี้ อันนี้ประตูนะคะ อันนี้ประตูที่เราเจาะเองนะคะ เก็บปูนเก็บอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยอะค่ะ ข้างในก็จะเป็นแม่เหล็กประตูดูดนะคะ ตอนนี้ก็เปิดให้น้องอยู่ เปิดให้น้อง เปิดให้น้องอยู่นะคะ ข้างในก็จะเป็นครัวนะคะ อ้าว สวัสดีครับ ว้าย เอ้ย เออ อันนี้น้องเล่น ซนมากค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ บวยทำอะไรอ่ะ โอ้ยดิ มาแล้วครับ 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 ถุงเงินถุงทองจอบซน มันก็จะดีนะคะสำหรับกลิ่นกลิ่นที่แบบว่า ตอนที่น้องอยู่ในครัวนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้ครัวเลยนะคะ แล้วก็มูฟครัวมาทำข้างนอก กลายเป็นว่ามันไม่สะดวกทีนี้เราก็ซื้อกินอย่างเดียว กลายเป็นว่า สิ้นเปลืองไปอีกนะคะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ไปตลาดเลย มีแต่สั่ง ตามสั่งมากินของในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาครัวคืนมาโดยการที่เอา ห้องน้ำน้องออกมา เอาอาหารน้องออกมา ให้น้องออกมา ลงทุนตรงนี้กรงนี้ก็ประมาณ หลายพันอยู่เหมือนกันค่ะ ลงทุน นะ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  ถ้ายังไงแนะนำคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็ เพิ่งทำกรงให้น้องค่ะ ริมนี้ก็กลัว เขางัดเหมือนกัน ริมตรงเนี้ยค่ะ กลัวเขาเล่นกัน เวลาเขาเล่นเขาเล่นกันดุนะคะ อืม อันนี้ยังไม่ทำหมันนะจ๊ะ น้องก็น่าจะได้หกเจ็ดเดือนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ได้หกเจ็ดเดือนแล้วอีกสัก แต่เขาตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ ไข่ก็ใหญ่ โอ้ สวัสดี ถุงเงิน อืม อ่ะโชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์ สวัสดีครับ สภาพรื้อครัวออกมานะคะ ทั้งผ้าทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น เครื่องซักผ้าข้างหลัง เครื่องซักผ้าตรงนี้นะคะ เป็นตู้เครื่องมือ ก็จะเปิดพัดลมให้ สภาพรื้อครัวครัวไม่เป็นครัวเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นเถียงนานะคะ เถียงนาก็เต็มไปด้วยของเพราะว่ารื้อ รื้อจากมุมนี้ปกติมุมนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ ก็เลยรื้อออกไปยังไม่จัด วางระเบียบก็เลยมาถ่ายให้ก่อน ถ่ายให้ ทุกท่านได้ดูก่อนนะคะ สวัสดีครับ เงียบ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 นั่นไงนั่นไงเล็บ เล่นอะไร เล่นอะไร โอ้ยเล่นอะไร โอ้ยเล่นอะไร นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะเขาก็จะง้างอย่างนั้นลงมา เดี๋ยวต้องเอา เดี๋ยวจะลองเอาขวดน้ำ ขวดน้ำใส่น้ำมาทับไว้ดีกว่า ไปเรียกพี่ออกมาไป เร็ว ไปเรียกนับตังมีตังออกมาเลยเร็ว นั่นไงคะนั่นไงคะ ดื้อแล้ว อืม อืม ทำอะไรอ่ะ มามาแนวร่วมมาแนวร่วมมา แนวร่วม อืมอืม อืม อืมแอบหนูแอบหนูให้หนูขึ้นมาบ้าง ถ้ายังไงก็ คอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ เลี้ยงเขาก็รักเขา เราก็อยากให้สิ่งดีๆอะค่ะ แล้วก็สิ่งดีๆ ที่ ที่ ที่ของเราด้วย ในครัวแต่ก่อนเนี่ย โอ้โห ก็เลยขยับขยายให้มาตรงนี้ให้ แต่ว่าก็ยังมีตรงนี้ให้โผล่เข้าไปนะคะ ลงทุนทุบเลยค่ะ ทุบ มานี่มา มา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรอ่ะ น่ะเห็นไหมคะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ตอนนี้พี่ พี่เขาสองตัว มีตังกับนับตังก็อยู่ในบ้านนะคะ เขาก็ติดบ้านแล้ว <laughs> ติดโซฟา ติดนอนโซฟาค่ะ เอา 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 หาอะไรอ่ะ ตั้งแต่เอามาเขาไม่เคยได้ไปหาหมอเลยนะคะตรงเนี้ย ไม่เคยเจ็บเคยป่วย ก็มีฉีดวัคซีนให้นะคะ เดี๋ยวซื้อยามาให้นะ กระเด็นมาแล้วก็เยิ้ม โอเคค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ทุกการติชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆ เป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินกับถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยครับ